ครูแมวค่ะ
นะครับรีวิวชั่นมวยไทยครับที่เวทีมวยป่าตองแห่งนี้ครับแล้วก็หยุดไปนานครับ
ขึ้นไปเป็น ผู้ดูแลอยู่นะคะ
เกือบ5-6 เดือนก็ว่าได้ครับวันนี้กลับมา อีกครั้งครับน่าจะมีนานทั้งคู่คนนี้ครับ ผลการให้คะแนนในคู่ที่ผ่านมานะครับอีชานจันเกตโสพลหมัดนี่และก็ นิรันดร์เทพสิงห์ครับให้ฝ่ายแดง 49 กับน้ำเงิน 47 ครับโดยให้ทางด้านเพชร 49 แล้วก็เอกนนท์ 47 ครับ
รู้สึกว่าเจ็บ อ่ะยกที่หนึ่งเริ่ม
ราววัน ยกที่ 1
โอ้ย ใส่แล้วหนึ่ง อ๊บ ขาโดนไปสองแล้วนะคะเมื่อกี้ค่ะ อ๊บขาสามค่ะเน้นค่ะ อ๊บ ฮึบฮึบ หลบ ฮึบข้างลำตัวแล้วหนึ่งค่ะ ฮึบ ขาอีกค่ะฮึบ ฮึบ โอ้ ใส่ไปหนึ่งหมัดค่ะ หมัดขวานะคะเมื่อกี้หมัดขวา เตาสู้สู้ยอดบัวแดงสู้สู้ เสียงเชียร์กรี๊ดกราดเกรียวกราวค่ะ
For the winner and have knocked out the round one In the blue corner ยอดบัวแดง
ชนะแล้วค่ะชนะนกยกหนึ่งค่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะ ขึ้นเวทีขึ้นเวที มาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นเวทีถ่ายรูปถ่ายรูปมาเร็วถ่ายรูปถ่ายรูป ชนะแล้วครับพี่น้องครับชนะแล้วครับชนะยกแรกเลย
ใครไปถ่ายรูปอ่ะ
เขาไปถ่ายรูปกัน ต้นไรอยู่อะเอามือถือ
What replay again? One more time for replay and last two. What happened at the round one? What happened? What the replay again?